สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ท่ามกลางไร่ข้าวโพดกับสวน ทันตะวันนี่ครับโอ้โหอยู่ข้างทางเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยดูข้างๆผมเนี่ยโอ้โหสวยสุดยอดเห็นไหมครับ โอ้โหงามสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสวยขนาดนี้นี่นะ ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยโอ้โหจังหวัดน่านนี้ก็มีอะไรดีๆสวยๆงามๆมากมายครับโอ้โหดูสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความสวย ของดอกทันตะวันนะครับนะอำเภอเชียงกลางนะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ผมเห็นเสาไฟไหมครับ เห็นเสาไฟด้วยใช่ไหม อยู่ใกล้ๆนะใครอยากได้ภาพสวยๆมาถ่ายเอานะครับ สวัสดีครับ ผมก็มาอยู่ท่ามกลางสวนนี่ทันตะวันนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยดู อ้าวโอเคครับผมก็พาทุกคนมาเที่ยวสวนป่าข้าวโพดกับ สวนดอกทานตะวันแค่นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็ ใครๆที่อยากจะมาเที่ยวหรือถ่ายรูปสวยๆแล้วก็มาถ่ายได้นะครับที่อำเภอเชียงกลางนะครับติดอยู่ถนนสายหลักเลยนะครับวิ่งจากทางปัวมาก็ วิ่งสายตรงมาเลยนะครับวิ่งสายตรงมาเลยตามทางใหญ่มาเลยนะครับไม่ต้องแวะซิกแซกเข้าตรงไหนนะครับวิ่งตลอดทางมานะครับแล้วตัวก็ดูทาง ขวามือนะครับแต่ถ้าวิ่งจากทางอำเภอทุ่งช้างมาก็อยู่ซ้ายมือนะครับใครที่อยากถ่ายก็มาถ่ายได้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอที่สวยๆแล้วจะถ่ายให้ดูครับผมขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาด วิวสวยๆต่างๆที่